มาว่าขันนี้ละ
อ้าวหัน
แอน
คนดีนี่
จะว่าอย่างไร
โอ้ยคนจะได้จึงบ่คือคนเนี่ยเอาเอิญพี่เอิญน้องเข้าตอนนี้เวลาใกล้สิทำการแสดงกันแล้วครับ
พี่น้องเอ้ยอยู่ข้างนอกกับข้าวเขามาเด้อ
โอ้ยสุกกระบอกให้มันเป็นยิจะลักษณะก็หันเนี่ยเท่าไว้ฮือ พูดเท่าแล้วครับพอแล้ว พูดเป็นภาษากลาง
กลาง
เออ
พอว่าไว้
โอ้
โง่คำคมเนี่ยคำคมเนี่ย
เออเอาเป็นภาษากลาง
เอา
เรียกแฟนๆ
บอกเป็นว่า พูดบอกเป็น
อืมพูดบอกเป็น
แมน
เราเป็นคนที่ไหน
เป็นคนยโส
คนยโสโอ้บ้านเดียวกับจันเจ้า
ทำไมถึงว่าจันเจ้า
โอ้ ฮะ
ทำไมถึงว่าจันเจ้า
เอาไม่ได้ยินเปาบุญจิ้นพูดเหรอ
ว่าไง
จันเจ้าเจ้าเป็นคนยโส
สองร้อยเด้อ ไอ้ลูกสองร้อย
อ่ะพูดตาม เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก
เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ภายนอก
พี่น้องไปใส่เดี๋ยวนี้ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก
F
เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก
เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ ภายรอบนอก
ได้ยินกระแสเสียงนี้แล้วจูงมือบุตรจุดมือหลานประสานมือแฟน
บอกเองจ้ะ
ควงแขนกันนิ่งหนองนิ่งหนอง
พ่ออย่างพ่อเนี่ยโตอย่างว่า
แต่ถ้ากันเว้านะ
เอาที่ตายที่บ้านเนียว
ถ้าเราไปสอนคนบ้าเว้ามันก็เว้าว่าได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันบ้านเนี่ยยังบ่บ้าทอเจ้าเด้
ไม่ยัง
อันสิตายที่จังไปเอาถุงขยะมันมานุ่ง
ปากเสีย
ปากเสียอย่าง
มันเป็นชุดแฟชั่นมาได้เลยนี่
เนี่ย
เออ
เอาแล้วมาแต่ไก่ๆว่าเป็นถุงขยะบ่แม่นติ
เจ้าเขามาถึงมันคือ
ว่า
เออ
ไม่ต้องเปิดเบิ่งติ
อย่ามา เป็นบ้าจริง ถ้าไม่ได้ใส่ถุงไหน ถ้าไหนก็ไปสอนคนบ้าเปล่า
เอาดิ
เออแต่แต่ร้องเพลงกับร้องมาเป็นอยู่เลยนี่
อุ้ยอย่ามาถอด
บ่
เคยร้องเพลงปะ
เอาครับ
นั่นเห็นปะ
กอไก่หอนหอนหูมันทองได้บ่ถามมันเบิ่ง
แม่
อุ้ยเป็นยังสิว่าได้เลยเนี่ย
บ่
เอาลอง บา
ว่ายังไงวะ
คำคมจังหน่อยหนึ่งดู
มีด
โอ้ยกินง่ายโหดมีดมันยังไง
เราว่าคำคมเนาะเรามีดเนาะ
เออ คำคมแบบสมมติว่าเราจะจีบผู้หญิงอ่ะเราจะจีบผู้หญิงเราชอบผู้หญิงเราปิ๊งผู้หญิงคนหนึ่งอ่าเราอยากใช้คำพูดแบบกินใจกินใจสักนิดนึงเราจะใช้คำพูดแบบไหน
ถ้า
เออไม่ต้องเดินไปอยู่นี่นะ
ผู้หญิงไม่ต้องกรีดตาให้ผม
เดี๋ยวนะ เอาให้ชัดๆกว่านั้นอีก
ผู้หญิงไม่ต้องกรีดตาให้ผม
อืม
เพราะผู้ชายชอบมองนมไม่ใช่มองตา
โอ้ความตาเล็ก
เอาเขา เออเอาโอ้
ของของพ่อมวลวันนั้นเลย
บอก
ว่าไงบ้าง
ของเจ้าวันไหน
คำคม
ไม่อยากฟังหรอก
ไม่ฟัง
เอามาให้โอกาสมาเอา
บอก
เอาอีนี่มึงก็ขัดมุกกูเลย มึงสิโกเลยมึงสิ
เอาว่าเร็ว
อนิจจาเกิดมาหน้าไม่รอ
โอ้
คุณจะร้องหัวใจถูกขยาม
อืม
ในชุมชนน้อยใหญ่ใครก็ตาม
เออ
ถูกประณามด่าว่า
ว่าไง
หน้าคือ
ไม่ได้ว่าเจ้าหนาขึ้นนี่พอ
เอามาเด้อมาเด้อ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิเข้าสู่รูปแบบการแสดงครับสั่งสรรค์ความมวลซื่นให้กับพี่กับน้องกับ เอฟ ซี แฟนคลับเอา
มาเด้อพี่น้อง
อาจารย์นักดนตรีเราอยู่ครบนี่อ่าเอาส่งเสียงเพลงให้กับพี่กับน้อง อันนี้เป็น ชายหนุ่มผู้รูปงาม นะคอยงามคอยงามก็พอลงไปยังเลยนี่
ไปหา ไปหาตัวพี่น้อง
เออเพิ่นจะเห็นนี่หรอก
มาเด้อมาเด้อ
แม่นว่าตัวเพิ่นก็ฮู้อยู่ สักหนึ่งงานเพลง
เขามาจะเลยโอ้ยมือกวางเขานี้
ก็จะบ่เอาก็จะบ่ให้ลองตายว่าผู้ให้ไรอ่า เอาถ่ายจากข้าวหนึ่งครับ มาดีกันนะ มาให้ถามดีๆมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับนี่ชีวิตจาก เด็กหนุ่มท้องไร่ท้องนาเกิดมาท่ามกลางกลิ่นโคลนสาบควายอ่า มาอยู่กับบอสโจยมนินทร์ได้โอกาสดีๆ
ครับ
เอ่อได้จับไมค์ได้ร้องเพลง
ครับ
ชีวิตดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะอยู่
ดีขึ้นเยอะอยู่ เยอะนี่คืออะไร
เยอะเยอะมาก
โอ้เยอะมากอืมมีคนรู้จักมี
ดีกว่าเดิมเนี่ยดีกว่าเดิม
เอฟ ซี ให้กำลังใจ
ครับผม
ครับผมแล้วคิดอยากจะอยู่สาวน้อยไปอีกนานไหม
ก็ดูดูไปครับ
อันถามเขากันเขาจะเอาบ่ปีหน้า
ไม่ว่าอะไร
อาบอกเล่าร้องเพลงก็เป็นจังน้อยนี่ว่าจะให้บอสโจไปขอเมียให้พนา
เออ
คุยก็พอไว้
ทางไหนเนาะ
เออ
ไปหาคนจะไหนไปขอเมียกัน
ไปแม่ให้แม่ยังมีฝนมีดอีกนะ
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งรายการคนอวดลิง
เดี๋ยว
แม่งสิ
ร้องเพลงเพลงอะไรที่ถนัดที่สุด
ชายอิสระ
ใจอิสระ
เพลงเก่าอีกอ่ะ
ว่าเกาหรอก
เพลงนี้เป็นเพลงที่ฮิตมาก
ฟังเพลงเบิดดอก
ได้
อาจารย์ถ้าพร้อมแล้วก็มาให้หน่อยนะครับ
เกากับไข่กับผู้ร้องมาเปลี่ยนนี่เลย
ดูถูก ร้องเป็นอยู่แต่ว่าเขาจะฟังได้มาตลอดล่ะ
โอ้ เพลงหยังเนาะ
ฮะ
วันนี้จะเสีย
เดือนเพลงอำนวยพรเขาร้องได้เบิดทุกเพลง
ตั้งแต่หนามันก็คือเดือดเพชรพอแห้งกว่าแม่
เออ เขาร้องได้เบิดล่ะ
ก็เห็นมันร้องเจ้าสีหนาว
อย่ามาเถิน
เอาปากนี้ตอนน้องลงไป
เดือน
ชายอิสระ
ไม่ได้เกิดดอกพยุทธ์มาเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เกิดดอก
เว้ยเกิดขึ้นเก่า
พอดีไปน้ำหาอย่างอยู่ทั้งคนเยอะ เลยบ่ท่านใดอ่ะขออบตสอบตกมันถึงเด็กจัดการจัดการจังหวัดหนึ่งสวัสดิ์
แมน
เอาอบต
สามผลงานเพลงสามผลงานก่อน
ว่าผู้รัฐบาลพอดี
เออ
ฮะ
เดี๋ยว
สามผลงานเพลงสามผลงานกลอนพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก
ชื่อได้บอกอบตสอบตก
อบต
เนาะนะครับ
เออ
สีผ้าพี่น้องก่อนเวลาอันนี้เขาเอิ่นมวยก่อนเวลา
ก่อนเวลา มาจากลงโมโห
ศูนย์
ศูนย์
เอาไป
เอาอบตอบต
เลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดมกราคมสำหรับอบตผู้ใดเตรียมตัวเดินทางเมียบ้าน
เออ ใกล้แล้ว
สิบเอ็ดมกราคม
อ่ะ เอาบอกประวัติสู่ฟังสมัยลงอบต
ที่ไปไหนใจบ้านคอ ลงสมัครอบตแต่ว่าไหนหรอกน้ำมู
เอา
แม่เอ๋ยแม่ตอนหาเสียงก็คืออยู่ลงทุนขาหมูน้อยเลี้ยงพี่น้องส่วนขา แดง
คือได้ลง
โอ้ย
เนี่ยยังยัง
ผลเลือกตั้งขึ้นเป็นหัวใจเต้นแทบไม่เฮีย
โอ้
ได้สองคะแนนครับของเมีย
เอา
ที่เสียดายเออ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 ได้มวยหนู
หมูน้อยโอ้ย
หมูน้อย
หมูน้อย
เลี้ยงหมูน้อยเป็นตัวได้สองคะแนนโอ้ยเด็กน้ำไผ่แล้วนี่
เขาไม่พอกินกินหมูบอกใจ
เอาใจเป็นอะไรเอาบอกเรื่องเล่าสู่ฟังเนี่ยมันเป็นจะไหนภาคเขาคักแน่แต่เอา
เหตุการณ์ที่เขาบอกสู่ฟัง
ยังมีเวลาสมัครถึงวันที่ห้า
นั่นแหละ
วันที่ห้าคือมืออื่น
โอ้
สำหรับผู้ใดตัดสินใจที่จะลงอบต
แม่น
เอาอีกจักสมัยว่าพอ เอาจากสมัยว่ามืออื่นมือสุดท้าย
แต่ว่า อยากเป็นท่านอบตลูกเพียงพอผมพอบอกฟังย้อนมาอยากเรียนอยากดังลงสมัครเทียบข้างกับเขาขาหมูเลี้ยงดูผู้เสียข้างเต้าเมียละกินกันจนเมาบอกต่อยหัวแดงของเฮาบอกต่อยหัวแดงของเฮาเอารายการข่าวหัวแดงเฮา
สมัครวันที่ห้าเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้า รอบที่ผ่านมาครับ
เวลาไปใส่มาไทยยกมือไหวขอความเมตตาวิงวอนพี่ป่านาไหวหอดหมาหอดหมูหอดแมวถ้าได้เป็นอบตขอรับรองบ้านเฮาต้องแก้วป่าป่าถนนทุกแนวต้องแจ่มเขียวไฟแดงยา ว่า ไปหายแล้ว โอ้ วันไป เวลาไปใส่เอาไว้ยกมือไหวขอความเมตตา
เอา
วิงวอนพี่ป่านาไหวหอดหมาหอดหมูหอดแมวอันใดเป็นอบตขอรับรองบ้านเฮาต้องแก้วป่าป่าถนนทุกแนวป่าป่าถนนทุกแนวต้องแจ่มเขียวไฟแดงยา
ไม่ดีใจไร ได้อยู่หรอกได้อยู่หรอก
ซอยแหลมบางของคนละแดงซอยได้น้ำมูซอยแหลมบางของ ซอยได้น้ำมูกินรถหมูเพชรไก่หมูเจ้าเบียร์เราพอฟังวันเลือกตั้งกันที่ก่อนเด้ออย่าจะลืมเบอร์สองเบอร์สองแหลมทองหนึ่งว่าขอไหว้วานพี่น้องแหลมทองลูกพี่พออบตบ้านเราปีนี้เรียกคนดีของพี่ของน้องเรียกคุณแหลมทองเบอร์สองเด้อเบอร์สอง
ฟังอบตแหลมทองเลย
ยิ่งใหญ่เตรียมตั้งหมอลำไปเมียแต่คุณงามเตรียมตัวเป็นผู้นายอบต อาจารย์เลือกตั้งวันผู้ขาดแรงจดจออนิจจาบาดีอบตอนิจจาบาดีอบตทำแต่ขอให้ขอ
เอาไหนดนตรีปากขวดมาอาจารย์มา
ศูนย์แข่งขันภาษาผลคะแนนของหมายของหนึ่งวันศูนย์แข่งขันภาษาผลคะแนนของหมายของหนึ่งวันมันเป็นวันเป็นวันเป็นวันเป็นกัน ตอนลูกเสียหัวคะแนนของลอยตอนลูกเสียหัวคะแนนของลอยมันหัวกินหัวหอยแถวแนวเป็นพอแล้วชาตินี้ก็มีสิ่งต่อเกียรติแค่น้อยเกียรติมีน้องเกียรติแค่น้อยเกียรติมีน้องก็เจ็บหูเจ็บเมืองทองได้สองคะแนนผู้อายเด้อายคน
ไปยุ่งทั้งไหนพี่น้องกับหัวรอ พวกข้าออกบ้านออกซอย วันนี้หาเสียงมันแม่ เอ้ยจบแล้วเอาฟังอีกสองคนงานก่อน โอ้เธอจ้าพี่มานั่งตามเมื่อลอยพี่บุญน้อยสะดาวสาวเด็ดไม่ถึง เธอเป็นแสงสกาวเนื้อดาวเบอร์หนึ่งคิดแล้วสักวันหนึ่งพี่ต้องช้ำน้ำลงน้ำตาพี่เป็นดินเบาในเวลาไม้ของดวงดาวแต่ต้องเพลงเขาเพราะจะบ่าวน้องเป็นเศรษฐีเธอมองเห็นพี่เป็นเพียงเศษธุลีรักกันมาหลายปีแต่วันนี้วิมานทลาย ตัวของไอ้ในกระโหลกตายคือไอ้คนเก่าคือบอกมาใหม่สักคนนี้นะต้องมาแต่เขาสนใจเป็นทางไหนเขามาคืออย่ามาเอาหรือมาจอยเต็มที่คอยใช้คนคนเดียวสมัยก็เกี่ยวคนไก่ทุกเจอ คนในคนนอกคน คงมีสักคนที่มีมันมีเงินแสนจะไปหา ทำงานกรุงเทพแมนแล้วควงแฟนแม่มาหน้าตาโสพีว่าโอ้ยอ่อนขออ่อนให้น้องสมใจ อยู่คู่กันไปกับกันไม่น้องจงสุขีพี่คนผู้จึงไพ่เศรษฐี ลาน้องพี่หนีไปหาเงินสามตัว ใช้คนหัวไปหลงมัวเศร้าตุ่มจะตือเรื่องของเธอนี่สิ่งนี้บอกเราพันที่พอกาสิบสนใจคนพ่อไว้กาเสียวสาวคอยลุงที่หน่อยเพื่อนคนที่เขาจริงใจต่อเขาพ่อเสียมีแท้นอนขอให้เธอโชคดี หนุ่มเศรษฐีคนที่ควรเหมาะสมฝากใจวางดีจริงนะเอวกลมถึงที่ตรมคุณคงระทมก็ยอมต่อแต่นี้ไม่มีพี่อีกแล้วนะ ตัวพี่จาก ไปให้ไกลบางอ่อนเจ้ามีคู่มาอยู่เคียง นอนพี่นี้ขอจรลาไปก่อนนะดวงชีวัน ท่านคุณมาพันยืนยกจอไปเมื่อพ่อเห็นหน้าทักทายและกันเห็นกันจำได้และอยู่ทางไหนก็ยังได้ทายมีชื่อมีน้องมองเขาได้เสียวละไม่ใส่แค่วันละเจ้าก็ลาสู่เขาคนดีคุณน้องมีแต่กับมาไว้ที่ตกลงใจ ตกละอีน้อง ดวงใจเอ๋ยทำไมไม่เลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวัง
ตั้งจิตใจลืมกันภาพที่ตาบอกว่าไม่รู้ทัน ไม่ทันก็ฝันลืมแล้วแสนลา ตั้งใจดีคืนนี้ต้องลืมเขา เรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาหรอกนะ สักวันลืมเขา เรื่องเข้าตา คือได้นะคิดไปได้หน่อยเดียว
นี่คือเจ้าหัวใจของคนอาแบบสุดของคนคือกิ่งคุณเนี่ยนะ มามาไปยังน้องตันไม่ประมาทเจ็บกับเพิ่งกับมาสูนมาสะจอยยังหน่อยเธออีกคนนึงขอมันบ่ได้พี่มาเอาอย่างงอน
ขอความเมตตาเธอจะ รักมาที่ห่วงห่วงเธอทุกวัน ต้องทวงไม่มาทวงแต่ว่าขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบตัดกันหายไปที เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตจากคืนนี้เงินลาไม่มีชีวา
ละบันละมาเอ่ยมาเพราะว่าขอแต่งใจไม่ปากกดก็จะมีคิดถึงแต่เจ้าไปบอกโอ้พี่ว่าสนนะบอกว่าละตะวันแดงคิดว่าให้หมดคุณกับพี่เสียปากนี้ว่าโกรธเจ้าไม่ได้
แต่ข้างหัวใจ คิดถึงน้อง
ขอบคุณทุกท่านที่ได้เป็นอยู่ภายรอบๆเข้าสู่ภายในครับพี่น้องอยู่ภายในจับจองมองหาที่นั่งกันให้มองเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ร้อย